สวัสดีครับ สวัสดีบริษัท KP Auto Part 1984 นะครับ วันนี้เราจะพามาดูเครื่องยนต์ Chevrolet Colorado 2.8 manual ปี 2013 เครื่องสวยๆ เดิมๆ กาวเดิม เทอร์โบแปรผัน เครื่องสวย เกียร์สวย ต้องการอะไหล่ชิ้นไหนสนใจติดต่อได้เลยครับ เบอร์โทร 092-794-2343 061-185-8839 เครื่องยนต์ Chevrolet Colorado ปี 2013 5 เกียร์ เทอร์โบแปรผัน หรือหาอะไหล่ชิ้นไหนสนใจสอบถามได้ครับผม